ขออีกคำหนึ่ง <laughs> แซ่บแซ่บโอ้ย ผู้ใดอยากนำก็ขออภัยเด้อค่ะ อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะ อืมแจ่วปลาแดกปลาสลิดฮัลโหล สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาอีกแล้วจ้า มื้อนี้เด้อ แจงสิพาตำแจ่วปลาแดกเพียหนึ่งเดียวในโลกค่ะ ครกสีนี่มีไผมีคือแจงบ่ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นค่ะ ยกมือขึ้น <laughs> บ่คือบ้านคือเมืองพุ้นเนาะอุ้ยภาษีโคก็กินขาดแล้วค่ะ พี่น้อง มาค่ะ เรื่องครกเอาไว้ก่อน <laughs> โอเค มื้อนี้แจงว่าสิพาตำแจ่วปลาแดกค่ะ พอดีแจงคิดอยากนะคะมาค่ะ แจงกะเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างไว้แล้วค่ะ ในการเฮ็ดแจ่วปลาแดกหรือว่าแจ่วปลาร้าเด้อค่ะ ค่ะ วัตถุดิบของแจงกะมี นี่ค่ะ ตะไคร้ซอย หัวหอม อันนี้ใบมะกรูดซอยค่ะ กระชายจ้ะ กระชายสับ อันนี้เป็นใบอ่าอีหยังฮึใบอันนั้นแหมใบขิงค่ะ นี่เด้อค่ะ ว้าว คือว่าแจงสิบ่ใส่กระเทียม เพราะหยัง เพราะว่าแดกคูลาทางเฮียนค่ะ เพิ่นย้านกระเทียมค่ะ <laughs> บ่ได้เดะค่ะ ได้กินกระเทียมบ่ได้ อืม ย้านคัก ก็คือว่าบ้านนี้บ่มีกระเทียมค่ะ แจงก็เลยใส่หอมทดแทน แล้วก็มื้อนี้แจงก็บ่มีข่าอีกแล้วค่ะ ข่าหมดเพราะว่าแจงทันได้ไปอ่าตลาดเอเชียค่ะ ว่าสิไปอาทิตย์หน้านี่ล่ะค่ะ แจงก็เฮ็ดอ่าตามวัตถุดิบที่แจงมีเนาะค่ะเนาะเฮาก็ดัดแปลงเอาค่ะ อะแดปเอาอันใดที่เฮาบ่มีก็บ่เป็นหยังเฮาก็เอาอ่าวัตถุดิบอื่นมาทดแทนได้จ้า ส่วนอันนี้ก็คือว่าแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นนั่นเนื้อปลาสลิดเด้ค่ะ เพิ่นสิต้มแล้วล่ะ เพิ่นต้มแล้วก็คือว่าเอาเป็นเนื้อมันมาค่ะ อย่างอื่นก็บ่มีหยังค่ะ ก็มีอ่าเกลือ ผงชูรสแจงเตรียมไว้แล้ว พริกป่น อันนี้เผ็ดใส่ได้ น้ำปลาค่ะ เอ๊ะ น้ำปลาทิพรสก็มีเด้อค่ะ เด้อ อยู่นี่ อเมริกา น้ำปลาทิพรสก็มาถึงอเมริกานะคะ ขอบอก อืม โอเค มาค่ะ มา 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 เฮามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้ะ ค่ะ มา เฮามาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้ะค่ะ นี่ละค่ะ แล้วแล้วเราจะปลาแดกนะคะมา เฮามาตักใส่กระปุกกันจ้ะ ค่ะ แล้วแล้วค่ะ มันก็สิเป็นอัน แบบว่าบ่ไข่ข้นเด้อค่ะ มันเป็นเนื้อปลาเนาะค่ะเนาะ ว่าแม่นแบบปลาร้าเป็นโตจ้ะ มา เฮามาซิมเบิ่งเนาะว่ามันสิแซ่บปานใดค่ะ มาค่ะ อืม มาค่ะ อืมอืมอืมแซ่บค่ะ เพราะอย่างว่าติเป็นเทื่อแรกที่ว่า อ่า แจงอ่ะตำใส่กระชาย เพราะว่าแจงบ่มีข่าเนาะค่ะเนาะ แจงเฮาก็เฮ็ดตามวัตถุดิบที่เฮามีจ้ะ อืม แซ่บ และดิดค่ะ อืม มาค่ะ อืม อืม โอ้เขาทาอยู่ค่ะ ตำแจ่วปลาร้าใส่ กระชายเขาทาค่ะแซ่บ อืม อืม รส อืม อันนี้ ลองเบิ่งค่ะ อันนี้ใบ ใบขิง มา หอมค่ะ อืม ได้ค่ะได้ เลิศ พริกบ่สะใจเผ็ดบ่พอค่ะ อืม อืม สวงวะ <laughs> ค่ะอันนี้ผัก ผักกาดอันนี้ซิมก็กินค่ะเนี่ย เป็นซิมบ่คะ โอ้ เนาะคนนี่ก็ได้เนาะมันลวงค่ะซอยบ่ได้ พอดีกับหิวข้าวพร้อม มาค่ะ ลวงแล้วค่ะลวงแล้วลวงแล้วขออภัยค่ะ ว่าสิซิมซื่อๆนิสัยเสียเนาะ <laughs> อืม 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 ขออีกคำหนึ่ง <laughs> ก่อนสิไป แซ่บแซ่บ โอ้ยผู้ใดอยากน้ำกับขออภัยเด้อค่ะอย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะ อืมเจียวปลาแดก ปลาสลิด อืม อืมค่ะจังใดกะ นี่ล่ะค่ะชีวิตอยู่ อ่าต่างแดนของแจงเนาะค่ะเนาะ อ่าบางเทื่อน่ะเฮาอยู่จังซี่น่ะค่ะเวลาเฮาสิเฮ็ดกับข้าวอาหารไทยหรือว่าอาหารอีสานน่ะค่ะ บางเทื่อวัตถุดิบ มันก็บ่ได้มี อ่าครบซุอย่างแจงก็อะแดปค่ะดัดแปลงเอาอันนั้นมาใส่อันนี้ไปจั่งซี้ค่ะมันก็ ก็ช่วยได้หลายค่ะคือจั่งว่าล่ะค่ะตลาดเอเชียที่ เฮาไปซื้อของมันก็ อ่าบ่ได้อยู่ไกลเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้ไป ดูก็ เดือนหนึ่งไปเทื่อหนึ่งค่ะ ก็เฮ็ดตามที่เฮามี การเฮ็ดกับข้าวก็ ก็คือจั่งชีวิตคนล่ะค่ะ อืม ชีวิตคนเฮา ทางนี้มันบ่โอ เฮาก็ซิกแซกได้ ตีลังกาซิกแซกก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็คือจั่งแจงเฮ็ดกับข้าวนี่ล่ะ แจงบ่มีอันนั้น แจงก็เอาอันนี้มาทดแทน แล้วก็ซิมเบิ่ง มันก็แซ่บกับข้าวท่าเด้ค่ะ เห็นบ่ แจงบ่มีข่า แต่ว่าแจงก็ใส่ อ่า กระชายแทน แจงก็ใส่ อ่า ใบขิงแทนจั่งซี้ค่ะ เห็นบ่ มันก็ดับกลิ่น มันก็ซอยได้ แจงก็มี อ่า ใบมะกรูด มีตะไคร้ อยู่แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ จ้ะ ก็ขอฝากไว้นะคะ อ่า พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงสุคนเนาะค่ะเนาะ ถ้ามักก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ถ้า บ้า เอ็นดูแจง กะ Subscribe นะคะ ในช่อง YouTube แจงแจงสไตล์ และอย่าลืมกดติดตามนะคะ สั่นกระดิ่งให้แจงพร้อมเด้อ เพื่อที่ว่าแจง เมื่อใดที่ว่าแจงแบบเกิดคึกขึ้นมาอีก ก็จะได้เห็นคลิปของแจงจังซี่นะคะเนาะ กะมื้อนี้กะ ขอตัวก่อนนะคะ พอดีมีอั่น ตารางเรียนพิมพ์ดีดค่ะ สิไปพิมพ์ดีดต่อ คลิปนี้แจงอัดตอนประมาณเที่ยงของทางอเมริกาค่ะ เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สไตล์การ เฮ็ดแนวอยากแนวกินของแจงเป็นจั่งใด แจงก็กินง่ายๆนะคะ มักกินกับข้าวอีสานบ้านเฮาค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดชีวิตของเฮาให้มันมีความสุข ความสุขของเฮามันอยู่ข้างในค่ะ บ่ต้องแล่นออกไปทางใด ค่ะ โอเค ไปแล้วค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสู่คนเด้อค่ะ ร่ำร่ำรวยรวยมั่งคั่งเหลือเฟือกันเด้อ อย่าลืมว่าคุณรวยอยู่แล้ว แค่คุณสิดึงความรวยของคุณน่ะ ออกมาจากข้างในได้จั่งใด ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ